ทบาทต่อภูมิคุ้มกันของเรานะคะ จะเป็นสารอาหารอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมีโค้ชคนเก่งของเรานะคะ จะมาแบ่งปันให้เราฟังนะคะ เตรียมสมุดเตรียมปากกากันได้เลยนะคะ ขอเชิญ speaker วันนี้นะคะ คุณเปรมกมลไตรธรรม ขอเชิญทีม Business Partner ขอเชิญพี่ปุ้มค่ะ
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะ แล้วก็ก่อนอื่นขอเป็นกำลังใจให้คุณเก๋นะคะ ขอให้ผ่านเรื่องราวในวันนี้ไปให้ได้นะคะ แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะคะ ทุกคนในที่นี้เป็นกำลังใจให้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะคะ เปรมกมลไตรธรรมนะคะ ทีม Business Partner ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณโค้ชนะคะ ผู้เปิดโอกาสในธุรกิจนี้นะคะ พี่ยุยุวดารีดีศรีโรจน์และคุณป้อมชุมพลเหลืองบรรเจิดค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วย ค่ะ วันนี้นะคะ นอกจากเรื่องมะเร็งนะคะ ที่คุณเก๋พูดถึงแล้วเนี่ย ที่คนเป็นกันเยอะมากนะคะ แทบจะแบบเหมือนเป็นไข้หวัดเลยนะคะ ก็ในตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในสถานการณ์โควิด -19 นะคะ แทบจะทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะ ในชลบุรีนะคะ ในแปดริ้วในกรุงเทพนี่ก็โอ้โหพื้นที่สีแดงเข้มมาก แล้วเราก็ไม่ทราบนะคะว่าเราจะต้องอยู่ในสถานการณ์นี้ไปอีกนานแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลตัวเองนะคะ การดูแลภูมิคุ้มกัน การออกกำลังกายพักผ่อนนะคะ ให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอเนี่ย ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ถึงเราจะติดเนี่ยก็จะสามารถช่วยลดความรุนแรงของโรคได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของโภชนาการนะคะ การดูแลเรื่องอาหารนะคะ ก็เป็นเรื่องสำคัญมาก การรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเกลือแร่หรือว่าวิตามินต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆนะคะ วันนี้ก็จะมี 5 สารอาหารเด่นๆนะคะ มาแนะนำทุกท่าน ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือในเรื่องของวิตามินดีใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำมันปลาเนาะที่ช่วยลดการอักเสบ แต่วันนี้ก็จะมีอีก 5 สารอาหารนะคะ ที่เรามาดูกันว่าบางทีเราอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้ว่าสารอาหารนี้จำเป็นเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 5 สารอาหารเด่นๆ ที่มีบทบาทต่อภูมิคุ้มกันไวรัสโควิด -19 เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะ วิตามินซี วิตามินซีเนี่ยอันนี้วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะ เพราะเราก่อนหน้านี้เราจะเคยได้ยินวิตามินซีเนี่ยในหลายรูปแบบมากในการดูแลสุขภาพคือวิตามินซีเนี่ยเรียกว่าเป็นวิตามินยอดนิยมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิว เรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะมีวิตามินซีมาเกี่ยวข้องด้วยเสมอแต่ทีนี้เรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะเรามาดูกันว่าวิตามินซีเนี่ยช่วยอะไรบ้างนะคะ วิตามินซีเนี่ยจะไปช่วยเรื่องการทำงานของเม็ดเลือดขาวนะคะ แล้วก็จะไปช่วยเกี่ยวกับกระบวนการทำลายเชื้อโรคนะคะซึ่งจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันของเราด้วย แล้ว
พี่ปุ้มคะพี่ปุ้มแชร์สไลด์ไหมคะมันเป็นจอมืดอยู่
ค่ะ เอ้าเหรอเดี๋ยวนะ มันไม่โชว์ที่จอเหรอคะเกศ
ใช่ค่ะมันเป็นจอมืดมืดขึ้นชื่อปุ้มเปรมกมล
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะสไลด์มันไม่ขึ้น เดี๋ยวนะคะ สไลด์มัน
พี่ปุ้มใช้แบบไอ้นี่ก็ได้ครับแชร์แบบ advanced นะครับ มันจะมีแชร์แบบ
เดี๋ยวนะ
basic ใช่ไหมครับ
แล้วพี่ต้องไปคลิกตรงไหนอ่ะ
อ๋อหรือไม่พี่แชร์ตรง basic แล้วพี่ก็ กดไปที่ PowerPoint แล้วไม่ต้องขึ้น Play ก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะอันนี้พี่เปิด
อ่าฮะพี่ใช้คอมพิวเตอร์
มันต้องเซฟออกมาก่อนเลยคุณป้อมพี่เปิดเดี๋ยวนะพี่เอาใหม่เอา ก็อย่างที่บอกนะว่าตอนนี้ เกี่ยวกับเรื่องกินอาหารที่ดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำ5สารอาหารเด่นๆนะคะที่มีบทบาทกับภูมิคุ้มกันนะคะในการต่อต้านไวรัสโควิด -19 นะคะก็อย่างที่ เราทราบกันนะคะว่าวิตามินซีเนี่ยก็เป็นวิตามินยอดนิยมเลยนะคะที่ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องดูแลผิวหรือทุกคนน่าจะเคยเจอว่าเวลาเราไปแนะนำอาหารเสริมให้ลูกค้าเนี่ยจะชอบมีลูกค้าพูดถึงว่าในอาหารเสริมตัวนี้มีวิตามินซีเท่านี้ไหมปกติเขากินวิตามินซี1,000 มิลลิกรัมนะถ้ากินอาหารเสริมตัวนี้ยังต้องกินวิตามินซีไหมนะคะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยอดนิยมมากๆทีนี้ในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะวิตามินซีเนี่ยก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของเม็ดเลือดขาวนะคะแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการทำลายเชื้อโรคในร่างกายเราแล้วปริมาณวิตามินซี ที่เหมาะสมนะคะหรืออาหาร ก่อนอื่นอยากจะบอกก่อนว่าข้อมูลอันนี้นะคะเป็นข้อมูลของเว็บโรงพยาบาลรามานะคะซึ่งในข้อมูลของเขาเนี่ยเขาก็จะพยายามบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องการกินอาหารเสริมภูมิคุ้มกันน่ะ คือมันเป็นเรื่องง่ายในการที่ทุกคนน่ะสามารถทำได้โดยไม่จำเป็นต้องกินเสริมอาหารนะคะเขาก็เลยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับว่าวิตามินซีเนี่ยมีผลไม้ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในผักผลไม้เนี่ยก็มาดูกันนะคะว่ามีผักผลไม้อะไรบ้างที่ให้วิตามินซีสูงนะคะก็อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าเนี่ยฝรั่งก็เป็นผลไม้ที่ให้วิตามินซีสูงมากนะคะแล้วก็แนะนำเลยสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักนะคะฝรั่งเนี่ยก็เป็นอาหารที่ มีเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะคะอิ่มท้องแล้วก็ให้แคลอรี่น้อยด้วยนะคะแล้วก็จะมีเป็นพวกมะขามป้อมเงาะโรงเรียนนี่ก็วิตามินซีเยอะนะคะแต่น้ำตาลก็เยอะด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะคะหรืออย่างผักนะคะที่มีวิตามินซีสูงๆก็ พริกหวานแดงนะคะให้วิตามินซีในปริมาณ100กรัมนะคะมีวิตามินซีถึง190เลยนะคะหรืออย่างผักคะน้าก็วิตามินซีสูงมากนะคะอันนี้ก็เป็นอาหารที่แนะนำทุกท่านเลยนะคะว่าในช่วงเวลาแบบนี้ถ้าจะกินผักหรือผลไม้ที่จะเสริมภูมิต้านทานนะคะก็แนะนำให้เป็นผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงนะคะ แล้วปริมาณวิตามินซีที่แนะนำต่อวันเราควรจะกินในปริมาณเท่าไหร่นะเรามาดูกันนะคะถ้าเป็นเด็กนะคะอายุ 1-8 ปีก็ควรได้รับ 25-40 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ถ้าอายุ 9-18 ปีปริมาณที่เหมาะสมก็คือ 60-100 มิลลิกรัมนะคะแล้วถ้าอายุ 19 ปีขึ้นไปก็ควรได้รับ 85-100 มิลลิกรัมต่อวันนะคะแล้วทุกท่านก็อาจจะนึกว่าแล้ว เวลาถ้าเราอยากจะได้ปริมาณวิตามินซีแบบนี้เราก็ต้องมานั่งคำนวณอีกใช่ไหมคะว่าเฮ้ยแล้วเราต้องกินอะไรเท่าไหร่เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถได้รับวิตามินซีในปริมาณที่เหมาะสมใช่ไหมคะ อันนี้คือ กินเยอะดีก็จริงนะคะแต่ปริมาณที่สูงสุดนะคะทุกท่านไม่ควรเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะในส่วนของวิตามินซีทีนี้เราก็จะมาแล้ววิตามินซีเนี่ยมีในอาหารเสริมอะไรของเราบ้างนะคะทุกท่านลองนึกตามไปด้วยนะคะเวลาพูดถึงวิตามินซีเนี่ยทุกท่านเคยนึกถึง Lifessential ไหมคะว่า Lifessential เนี่ยของเราก็มีวิตามินซีด้วยนะคะแล้วมีขนาดเท่าไหร่กันเรามาดูนะคะ ใน Lifessential ของเรานะคะมีวิตามินซี60 มิลลิกรัมนะคะก็ อยากให้ทุกท่านเก็บข้อมูลพวกนี้ไว้เพื่อเราจะสามารถแตกลายสินค้าเพราะส่วนใหญ่เวลาพูดถึงวิตามินซีเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้นึกถึงว่าเฮ้ยใน Lifessential เราก็มีนะลูกค้าบางคนอาจจะกินกลุ่มพวก อาหารเสริมอีกกลุ่มนึงอยู่แต่เราอาจจะสามารถเพิ่มในส่วนของ Life Essential เข้าไปด้วยอีกก็ได้นะคะ แล้วพูดถึง MX นึกถึงกันไหมคะว่าเฮ้ย Beyond MX เราก็มีวิตามินซีนะแล้วมีปริมาณเท่าไหร่ ใน Beyond MX นะคะก็มีวิตามินซี15มิลลิกรัมนะคะบางทีเวลาเราไปแนะนำเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มดูแลสุขภาพคนออกกำลังกายหรือคุณผู้ชายที่มีปัญหาเราอาจจะเพิ่มในส่วนของข้อมูลตรงนี้เข้าไปให้เขาด้วยนะคะว่านอกจากจะช่วยเรื่องออกกำลังกายดีขึ้นแล้วสมรรถภาพดีขึ้นแล้วเนี่ยยังได้รับวิตามินซีไปเสริมภูมิต้านทานร่างกายอีกด้วยนะคะ อย่างกลูต้าออเรนจ์ก็ทุกท่านอาจจะนึกถึงอยู่แล้วนะคะเวลาแนะนำลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังเนี่ยเวลาพูดถึงวิตามินซีเราก็จะนึกถึงกลูต้าออเรนจ์อยู่แล้วแล้วกลูต้าออเรนจ์ของเรามีวิตามินซีเท่าไหร่คะมี30มิลลิกรัมนะคะในส่วนของกลูต้าออเรนจ์ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะคะ Perfect Radiant ของเราเรามาดูกันนะคะว่า Perfect Radiant ของเราเนี่ยมีวิตามินซีเท่าไหร่คะ มี30มิลลิกรัมนะคะเห็นไหมคะว่าในผลิตภัณฑ์กลุ่มอาหารเสริมของเรานะคะถ้าจะพูดถึงเรื่องวิตามินซีเนี่ยมีหลายตัวมากๆแล้วก็เป็นการง่ายมากๆนะคะในการที่เราจะไปแนะนำผู้มุ่งหวังเนี่ยให้กินวิตามินซีในปริมาณที่เหมาะสมต่อวันโดยไม่ต้องไปนั่งคำนวณว่าวันนี้ฉันกินผลไม้เท่านี้ต้องกินผักเท่านี้ถึงจะได้วิตามินซี แล้วทราบกันไหมคะว่าในอาหารเสริมของเราเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดเนี่ยคืออะไร Loxbergy Plus ค่ะทุกท่าน Loxbergy Plus ของเรานะคะในปริมาณ100กรัมหรือ4ช็อตนะคะมีวิตามินซีสูงถึง 2,200 มิลลิกรัมนะคะถ้าทุกท่านเห็นในสไลด์เนี่ยโห มากกว่ากีวีมากกว่าส้มถึง50เท่ามากกว่าแอปเปิลถึง53เท่าเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการง่ายมากๆนะคะต่อการที่กินล็อกเบอร์กี้นะคะเพื่อสำหรับคนที่ต้องการวิตามินซีเยอะๆนะคะ ต่อไปนะคะสารอาหารตัวที่2นะคะถ้าพูดถึงวิตามิน A นะคะเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะหรือภูมิต้านทานร่างกายเนี่ยเรามาดูกันว่าวิตามิน A ช่วยเรื่องอะไรบ้างวิตามิน A นะคะเขาก็ไปช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะคะอันนี้ก็เป็นกลุ่มอาหารนะคะที่มีวิตามิน A เยอะๆนะคะก็จะมีเป็นพวกเครื่องในสัตว์ไข่แดง นมนะคะแล้วก็ถ้าเป็นประเภทแหล่งอาหารที่รองลงมานะคะที่เป็นจากพืชก็คือจะเป็นพวกผักใบเขียวเข้มหรือผักผลไม้ที่มีสีเหลืองสีส้มนะคะผักใบเขียวเข้มก็พวกตำลึงนะคะผักบุ้ง ผลไม้หรือผักที่มีสีเขียว มีสีเหลืองหรือสีส้มนะคะจะเป็นพวกแครอทฟักทองมะละกอสุกพวกนี้นะคะก็จะมีวิตามิน A เยอะนะคะ แล้วปริมาณที่แนะนำต่อวันนะคะในการกินวิตามิน A ก็คือ ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะในวัยถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่ถ้าเป็นเพศชายเนี่ยก็จะอยู่ที่ 5,000 IU นะคะ IU นี่ก็เป็นหน่วยสากลนะคะที่เขา ใช้ในการนับปริมาณของวิตามิน A นะคะถ้าเป็นในวัยผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะก็อยู่ที่ 4,000 IU ถ้าพูดแบบนี้แล้วทุกท่านนึกออกไหมคะว่า แล้วฉันต้องกินขนาดไหนเนี่ยผู้หญิงเอาอย่างเงี้ยอย่างเราอย่างเงี้ยจะได้ 4,000 IU เราต้องกินอะไรบ้างนะคะที่จะได้วิตามิน A ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะเราก็มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นท่านถ้าพูดถึงวิตามิน A จะมีใครคิดไหมคะว่าใน LG แคลเซียมของเราอะค่ะมีวิตามิน A ด้วยนะคะส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงแต่เรื่องแคลเซียมใช่ไหมก็มีบำรุงกระดูกหรือมีในส่วนของ วิตามินดีใช่ไหมคะแต่ ใน LG แคลเซียมของเรานะคะมีวิตามิน A สูงถึง 555 IU นะคะหรือ 555 หน่วยสากลนั่นเองนะคะ ในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ บางส่วนบางทีเราอาจจะนึกไม่ถึงว่าเฮ้ย มันมีด้วยนะเนี่ยมีเบต้าแคโรทีนซึ่งให้วิตามิน A ด้วยนะคะก็ง่ายมากๆในการที่เราจะไปแนะนำผู้มุ่งหวังนะคะสำหรับคนที่ต้องการดูแลในเรื่องของวิตามิน A หรือ Life Essential ของเรานะคะก็มีวิตามิน A อีกด้วยเช่นกันเรามาดูนะคะว่า Life Essential ของเราเนี่ยมีปริมาณวิตามิน A เท่าไหร่ ใน Life Essential นะคะมีวิตามิน A ถึง 2,500 หน่วยสากลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เรากิน Beyond Life Essential ของเรานะคะ1ซองกับLG Calcium 1ซองนี่เท่ากับในวันนั้นเราสามารถรับวิตามิน A ในปริมาณที่เหมาะสมได้แล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะทุกท่านในการเสริมภูมิคุ้มกันนะคะในส่วนของเรื่อง วิตามิน A นะคะต่อไปตัวที่3นะคะสังกะสีหรือซิงค์นั่นเองเชื่อว่าตัวนี้จะเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยนึกถึงเลยนะคะหรือถ้านึกถึงเนี่ยเราก็จะไปนึกถึงในเรื่องของซิงค์ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะคะเกี่ยวกับเรื่องการลดการเกิดสิวใช่ไหมคะที่เราได้ยินกันบ่อยๆแล้วในเรื่องของภูมิคุ้มกันเนี่ยสังกะสีช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะสังกะสีเนี่ยเขาไปมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโตแล้วก็การแบ่งเซลล์ที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนะคะนอกจากนี้เนี่ย สังกะสียังไปช่วยควบคุมการทำงานของเอนไซม์นะคะที่เป็นกลไกหลักในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันร่างกายด้วยนะคะสังกะสีเนี่ยพอเห็นข้อมูลแล้วมีประโยชน์แล้วก็มีผลมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะหรืออย่างสไลด์นี้นะคะทุกท่านจะเห็นว่าสังกะสีมีประโยชน์มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสริมสร้างภูมิต้านทานควบคุมเม็ดเลือดขาวให้ทำงานดีขึ้นช่วยให้ร่างกายกำจัดเชื้อโรคได้เร็วขึ้น ช่วยป้องกันเชื้อโรคไวรัสหรือสิ่งแปลกปลอมนะคะไม่ให้ทำร้ายร่างกายเราแล้วก็ยังไปช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคแล้วก็ยังช่วยบำรุงซ่อมแซมร่างกายในส่วนที่สึกหรอนะคะแล้วก็ ยังช่วยลดความรุนแรงของอาการหวัดด้วยนะคะเป็นไงคะสังกะสีนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันร่างกายเราเรามาดูกันว่าแล้วอาหารอะไรบ้างนะคะที่มีแร่ธาตุไอ้เจ้าสังกะสีเนี่ยนะคะ ในรูปที่เห็นนะคะเป็นปริมาณของสังกะสีต่อ100กรัมนะคะหมายถึงว่าหอยนางรมถ้าท่านจะได้สังกะสี75มิลลิกรัมก็คือท่านต้องกินหอยนางรมในปริมาณ100กรัมหรืออยากได้สังกะสีจากถั่วลิสง 3.27 มิลลิกรัมก็คือต้องกินถั่วในปริมาณ100กรัมนะคะถึงจะได้สังกะสี ในปริมาณตามในภาพนี้นะคะเหล่านี้ก็จะเป็นอาหารที่มีสังกะสีเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเม็ดแตงโม เห็ดเนื้อหมูไข่แดงหรือข้าวกล้องนะคะพวกนี้ก็ให้สารอาหารสังกะสีนะคะ แล้วปริมาณที่แนะนำต่อวันนะคะที่ร่างกายเราควรจะได้รับก็คือในวัยผู้ใหญ่ ที่เขาพูดว่าในวัยผู้ใหญ่เพราะว่าในวัยเด็กเนี่ยก็สังกะสีอาจยังไม่จำเป็นมากนะคะสำหรับเด็กก็ในวัยผู้ใหญ่ก็คือในปริมาณ 12 ถึง 15 มิลลิกรัมต่อวันนะคะคือในปริมาณที่เหมาะสม แล้วเราก็มาดูกันว่า แล้วในอาหารเสริมของเรามีอะไรบ้างมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะที่มีสังกะสีอันนี้ทุกท่านน่าจะเคยได้ยินบ่อยนะคะใน Perfect Radiant ของเรามีสังกะสีด้วยเช่นกันแล้วมีปริมาณเท่าไหร่เรามาดูกันค่ะ ใน Perfect Radiant มีเห็นไหมคะให้สารสังกะสี 4 มิลลิกรัมนะคะ อันนี้คือปริมาณต่อ 1 แคปซูลนะคะ 1 แคปซูล Perfect Radiant เนี่ยมีสังกะสีในปริมาณ 4 มิลลิกรัม ต่อไป Lifesential นี่เข้าวินทุกวิตามินเลยนะคะเพราะว่า Lifesential เราเนี่ยมีวิตามินและเกลือแร่นี่แบบโห50 ชนิดนะคะ แล้วใน Lifesential ของเรามีสังกะสีเท่าไหร่เรามาดูกันค่ะ มี 15 มิลลิกรัมนะคะและที่ทุกท่านเห็นนะคะที่บอกว่าจาก zinc gluconate เนี่ยเป็นรูปแบบของสังกะสีที่ดีร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้งานได้ดีนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากในเว็บไซต์ของ Rama Channel นะคะ ใน Beyond NX นะคะของเราก็มีสังกะสีด้วยเช่นกันนะคะก็มีในปริมาณที่ 2 มิลลิกรัมนะคะทุกท่านจะเห็นว่าในอาหารเสริมแต่ละตัวของเราเนี่ยจะมีปริมาณ บางอาหารมี 2 มิลลิกรัมบางตัวมี 5 มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่บางคนกลัวว่าเวลากินไปแล้วเนี่ย จะกินเกินกลัวจะสะสม คือมันต้องกินในปริมาณที่เยอะมากอะค่ะเพราะว่าอย่างที่เอาให้ดูอย่างเงี้ย ปริมาณแต่ละตัวเนี่ย มีไม่ได้เยอะมากแล้วก็ในการกินอาหารเสริมนะคะถ้าใครเคยฟังดร.บ้างจะบอกเสมอว่าอาหารเสริมหรือเสริมอาหารเนี่ยก็คือคำว่าเสริมเราก็รู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย พวกสารอาหารต่างๆ5หมู่หรือวิตามินที่ควรได้รับเนี่ยก็ควรหลักๆควรจะมาจากอาหารที่เรากินเข้าไปแล้วเราก็กินเสริมอาหารเพื่อที่จะให้ สำหรับในกรณีที่เรารู้สึกว่ามันจะไม่เรากินไม่เพียงพอนะคะเราก็กินเสริมอาหารเข้าไป ตัวที่4ค่ะทุกท่านโปรตีนนะคะโปรตีนนี่เป็นเรื่องที่คือถ้าพูดเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าโปรตีนก็เป็นพวกเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะแล้วโปรตีนที่ดี ก็คือจะช่วยสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันและสารภูมิคุ้มกันต่างๆให้ร่างกายนะคะแล้วโปรตีนที่ดีนะคะก็จะต้องมีกรดอะมิโนจำเป็นที่ครบถ้วนนะคะแล้วโปรตีนที่ดีมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในรูปนี้นะคะก็เป็น7อาหารโปรตีนสูงปรี๊ดดีต่อร่างกายแต่ไม่อ้วนนะคะถ้าใครเป็นสายออกกำลังกายหรือเล่นเวทจะรู้เลยว่าอาหารที่ให้โปรตีนสูงแล้วก็ไม่อ้วนก็คืออะไรคะ คืออกไก่นั่นเองนะคะนอกจากอกไก่นะคะเราก็ยังจะมีไข่ไก่นะคะคือในปริมาณที่เท่ากันเนี่ยในปริมาณที่เทียบกับอกไก่100กรัมเนี่ยโปรตีนอยู่ที่ประมาณ23กรัมนะคะแล้วอาหารที่เทียบเท่ากับอกไก่100กรัมเนี่ยก็จะมีไข่ไก่ 3-4 ฟองนะคะ หรือไข่ขาวอย่างเดียว6ฟอง ปลาแซลมอนนะคะที่เห็นในรูปก็คือปลาแซลมอน100กรัมคือบางคนกินอกไก่อาจจะเบื่อแต่ถ้าเทียบในปริมาณโปรตีนที่เท่ากับอกไก่นะคะก็จะเป็นอาหารพวกนี้มีปลาแซลมอนหรือเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวนะคะ ถั่วต่างๆในปริมาณ100กรัมนะคะเต้าหู้หรือว่านม500ซีซีนะคะก็จะเทียบเท่ากับอกไก่ประมาณ100กรัมนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นอาหารที่โปรตีนสูงแต่กินแล้วก็ไม่อ้วนนะคะแล้วในแต่ละวันหลายๆท่านน่าจะทราบอยู่แล้วว่าแล้วเราควรจะกินโปรตีนเท่าไหร่คิดง่ายๆเลยค่ะโปรตีนน่ะเท่า1กรัมเท่ากับน้ำหนักตัว1กิโลกรัมอย่างถ้าใครหนัก50ก็คือต้องกินโปรตีนให้ได้50กรัมต่อน้ำหนักตัว50กิโลกรัมนะคะทีนี้ในเรื่องของต้องการโปรตีนน้อยมากก็จะเป็นของคนที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะแต่เราพูดถึงในคนปกติทั่วไปคิดง่ายๆเลยเทียบเท่ากับน้ำหนักตัวเรานะคะ ในอาหารเสริมของเรามาอีกแล้วค่ะ Lifessential ของเรานะคะ แล้ว Lifessential ของเรามีอะไรบ้างนะคะนี่ค่ะ แน่นเขาเรียกว่าอะไรแบบอุดหนาฝาคั่งมากนะคะสารอาหารจำเป็นพื้นฐานที่อยู่ในเม็ดสีเหลืองของเรานะคะเต็มไปด้วยกรดอะมิโนจำเป็นวิตามินแร่ธาตุนะคะเยอะแยะมากมายนะคะอยู่ใน Lifessential ของเราเรียกว่าแค่ในเม็ดนี้ค่ะก็ได้ครบถ้วนกันไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น จุลินทรีย์สุขภาพนะคะหรือที่เรารู้จักกันในนามของโปรไบโอติกแล้วก็อาหารสำหรับจุลินทรีย์สุขภาพพรีไบโอติกนะคะนี่ก็จะเป็นสารอาหารเด่นตัวที่5ตัวสุดท้ายที่มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเรานะคะ แล้วเจ้าจุลินทรีย์สุขภาพกับอาหารสำหรับจุลินทรีย์สุขภาพช่วยอะไรก็คือช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเรานั่นเองนะคะ อาหารที่มีโปรไบโอติกสูงอะไรบ้าง อย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆเลยก็คือพวกนมเปรี้ยว พวกโยเกิร์ตนะคะ พวกนี้ก็จะมีโปรไบโอติกสูง ก็คือมีจุลินทรีย์ดีเยอะ นอกจากนี้ก็จะมีพวกเต้าหู้ยี้ เต้าเจี้ยวนะคะ หรือกิมจิ ก็มีจุลินทรีย์ดีเยอะมากนะคะ พวกข้าวหมาก แล้วก็ถั่วเน่าแบบญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่เราสามารถกินเพิ่มจุลินทรีย์ดีนะคะ แล้วพรีไบโอติกหรืออาหารของไอ้เจ้าจุลินทรีย์ดีเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเนี่ยก็จะเป็นพวกกระเทียม มันหวาน หัวหอมใหญ่ กล้วย หน่อไม้ฝรั่ง เห็ดพวกนี้นะคะ ก็คือกินเข้าไปเพื่อไปให้อาหารจุลินทรีย์ที่มันอยู่ในลำไส้เรานะคะ แล้วเจ้าพรีไบโอติกเนี่ยมันก็มีประโยชน์มากในเรื่องของลำไส้ แล้วก็ระบบภูมิคุ้มกัน immune นะคะ ระบบ immune แข็งแรงก็คือภูมิคุ้มกันต้านทานเราเนี่ยแข็งแรง ช่วยในเรื่องของการดูดซึมอาหารนะคะดีท็อกซ์สารพิษ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการลดความเครียดด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องพรีไบโอติกเนี่ยแน่นอนเลยเราจะต้องนึกถึง algae แคลเซียมของเรานะคะ algae แคลเซียมของเรานะคะ ก็มี chicory fiber นะคะอินูลินเนี่ยอยู่ในปริมาณถึง 8 กรัมนะคะ ทีนี้บางคนก็อาจจะพอพูดถึงอินูลินหรือ chicory fiber เนี่ยก็อาจจะบางคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าแล้วมันคืออะไรนะคะ พอดีไปเจอเนื้อหามาก็ถือเป็นโบนัสให้ไปนะคะ เพิ่มเติมในส่วนของข้อมูลตรงนี้ไปด้วย คือ chicory fiber ของเรานะคะ ก็คือให้ใยละลายน้ำเนาะประกอบไปด้วยอินูลิน แล้วก็ฟรุกโตโอลิโกฟรุกโตสนะคะ เป็นพรีไบโอติกคือเป็นอาหารของจุลินทรีย์สุขภาพในลำไส้ใหญ่ของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลกว้างๆนะคะอินูลินคืออะไรก็คือพรีไบโอติกเป็นเส้นใยอาหารชนิดหนึ่งที่ไปกระตุ้นการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็พบตามธรรมชาติในตามพวกหัวหรือว่ารากของพืชผักผลไม้นะคะ คุณสมบัติของอินูลินก็คือเขาละลายน้ำได้นะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพมาก อินูลินเนี่ยสามารถไปเพิ่มแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ของเราได้นะคะ แล้วก็เพิ่มแบคทีเรียที่ดี แล้วก็ยังไปลดจำนวนแบคทีเรียที่ไม่ดีที่ทำให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะ แล้วเขาบอกว่าอาหารที่อุดมไปด้วยอินูลินธรรมชาติที่ดีที่สุดก็คืออินูลินจากต้นชิโคลี่นะคะ ซึ่งก็อยู่ใน algae แคลเซียมของเรานั่นเอง คืออินูลินเนี่ยมันจะอยู่ตามพวกพืชผักที่เป็นหัวรากต่างๆ แต่ที่ดีที่สุดก็คือชิโครี่ ซึ่ง Unilever ก็เอามาใส่อยู่ใน algae แคลเซียมของเราแล้วนะคะ แล้วมีงานวิจัยพบว่าตัวชิโครี่ในปริมาณ 100 กรัมนะคะ ให้อินูลินสูงถึง 48% นะคะ แล้วก็ปริมาณที่แนะนำนะคะในการบริโภคอินูลินก็คือ 8-20 กรัมต่อวัน จากข้อมูลเมื่อสักครู่นะคะ algae แคลเซียมของเรา 1 ซองนะคะ มีอินูลินอยู่ที่ 8 กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ 1 ซองเนี่ยต่อวันเนี่ยถือว่าเป็นปริมาณที่เพียงพอหรือ 2 ซอง 16 กรัม ก็ยังถือว่าอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกายนะคะ หรือใครอยากจะไปกินอินูลินตามธรรมชาติจากผลไม้อื่น ก็จะมีพวกกล้วยแอปเปิลมันแก้วพวกนี้ก็เป็นแหล่งอาหารที่พบอินูลินด้วยเช่นกันนะคะ ก็แถมอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องโอลิโกฟรุกโตสเมื่อสักครู่ที่อยู่คู่กับอินูลินของเรานะคะเขาก็เป็นพวกพืชที่มีโมเลกุลใหญ่แต่ว่าละลายน้ำได้ดีนะคะเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะไม่ถูกย่อยเป็นมีคุณสมบัติเป็นไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำได้คือพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยไอตัวโอลิโกฟรุกโตสเนี่ยมันจะไปมีผลเกี่ยวกับเรื่องอุจจาระของเรามันจะไปช่วยให้มีปริมาณในลำไส้เราค่ะมีปริมาณอุจจาระที่เยอะขึ้นแล้วก็ทำให้อุจจาระเนี่ยมันอ่อนนุ่มลงทำให้เราเนี่ยสามารถขับถ่ายดีนะคะนี่ก็จะเป็นส่วนที่เวลาใครกินแอลจีแคลเซียมเนี่ยไปมีผลเกี่ยวกับระบบขับถ่ายก็คือจะมาจากเจ้าโอลิโกฟรุกโตสนั่นเองนะคะว่าเมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่ไปถูกย่อยในทางเดินอาหารส่วนต้น แล้วเมื่ออยู่ในลำไส้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะไปทำให้กากอาหารนะคะตอนที่เราจะขับถ่ายให้มันมีปริมาณมากขึ้นแล้วก็อ่อนนุ่มแล้วสามารถขับถ่ายออกมาให้คนที่กินเนี่ยขับถ่ายดีขึ้นท้องไม่ผูกและยังช่วยป้องกันเกี่ยวกับเรื่องโรคริดสีดวงทวารนะคะและยังช่วยดีท็อกซ์สารพิษนะคะขับสารพิษออกมา ก็เลยจะมีคนนำไอ้เจ้าโอลิโกฟรุกโตสเนี่ยไปเกี่ยวกับเรื่องดีท็อกซ์หรือช่วยกับเรื่องคุมน้ำหนักด้วยนะคะและยังสามารถช่วยในการลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในผู้ป่วยเบาหวานได้ด้วยนะคะทั้งหมดที่พูดมานี้ก็คืออยู่ใน LG แคลเซียมของเราแล้วนะคะทุกท่าน อันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่พูดไปเมื่อสักครู่นะคะว่าโหประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องลำไส้ระบบขับถ่ายและยังไปช่วยให้ร่างกายเราดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นแล้วยังไปส่งเสริมการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายเราอีกนะคะอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ของโอลิโกฟรุกโตสของเรานะคะซึ่งทั้งหมดนี้พอระบบขับถ่ายดีนะคะมีจุลินทรีย์ที่ดีก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ย ไปกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้ปิดท้ายนะคะอยากจะถามทุกท่านว่าเคยไหมคะว่าเวลาเราไปแนะนำอาหารเสริมเนี่ย หลายๆคนเวลาพูดถึงมากิเบอร์รี่อะค่ะจะชอบถามว่า มากิพลัสของเราอะมีวิตามินซีเท่าไหร่เขากินวิตามินซีอย่างเงี้ยเม็ดนึงปริมาณเท่านี้แล้วถ้าเปรียบเทียบกับมากิพลัสเนี่ยมีวิตามินซีเท่าไหร่นะคะก็อยากอันนี้เอามาจาก FAQ นะคะอยากจะให้ทุกท่านเป็นสามารถนำข้อมูลตรงนี้ต่อผู้มุ่งหวังได้เพื่อที่จะให้เขาเข้าใจว่า มากิพลัสของเรานะคะเป็นเครื่องดื่ม superfruit แล้วก็เบอร์รี่สกัดเข้มข้นนะคะไม่ได้มีการเติมวิตามินมากิพลัสของเราอ่ะ คิดค้นวิจัยขึ้นมาเป็นเน้นเกี่ยวกับเรื่องการต้านอนุมูลอิสระ นะคะไม่ได้เน้นเกี่ยวกับเรื่องวิตามินเกลือแร่ คือผลลัพธ์ของเขาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเป็นสาร antioxidant เกี่ยวกับเรื่องเป็นผลลัพธ์ว่ามีค่าสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายถึงจะมีผลไม้เบอร์รี่หลายๆชนิดซึ่งในผลไม้เบอร์รี่แต่ละตัวก็อาจจะมีวิตามินซีในตัวของเขาเองแต่ในการสกัดของมากิพลัสนะคะแล้วก็คิดค้นวิจัยออกมาเราเน้นเรื่องการต้านอนุมูลอิสระแต่ถ้าเขาอยากได้วิตามินซีเยอะๆก็ Roxburgh Plus เลยค่ะจำได้ไหมคะ100นะคะในปริมาณ4ช็อตของเราเนี่ยมีวิตามินซีสูงถึง 2,200 มิลลิกรัมเลยนะคะ อันนี้ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะคะทั้งหมดนี้ก็คือ5สารอาหารเด่นๆนะคะที่มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณข้อมูลแน่นๆจากพี่ป้อมพี่ปุ้มนะคะ คือจะบอกว่าวันนี้รู้เลยว่าพี่ปุ้มเนี่ยไปค้นหาข้อมูลที่ดีและมีประโยชน์นะคะ เอจะบอกว่าเอคนหนึ่งแหละที่จดไม่ทันเลยนะคะต้องแคปหน้าจอเอาไว้ก่อนนะคะ คือแบบข้อมูลเชิงลึกมากๆเลยนะคะ เราก็ไม่รู้นะว่า แม้แต่ใน Life Essential ของเราเอง